ค่ะสำหรับทีมที่เก้าโรงเรียนนาหลวงนะคะ เพลงบังคับคือเพลงคืนเดือนหงาย เพลงที่ทางทีมเลือกมานะคะ ใช้เพลงชาวไทย ค่ะ เพลงที่จับสลักได้เพลงรำมาซิมารำค่ะ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราเป็นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราเป็นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
รำมาสิมารำเรือระบำกันให้สนุก อย่างงานเราต้องงานจริงๆไม่อยากไม่ยิงจะเดินเก่ง ยามว่างเราจึงรำเพลงมาเชิญเพลงให้สนุก ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบไม่อยากให้เรียกถึงคนทำมาที่ไหนก็ให้มาตอนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก อย่างงานเราต้องงานจริงๆไม่อยากไม่ยิงจะเดินเก่ง ยามว่างเราจึงรำเพลงมาเชิญเพลงให้สนุกตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบไม่อยากให้เรียกถึงคนทำมาที่ไหนก็ให้มาตอนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับทีมที่ เก้า จากโรงเรียนนาหลวงสำนักงานเขตทุ่งครุนะคะ เป็นทีมสุดท้ายที่เข้าร่วมการแข่งขันรำวงมาตรฐานในระดับประถมศึกษาในวันนี้นะคะ